กว่าจะมาเป็นดาวประจำออฟฟิศ ต้องประชุม ต้องคุยงาน ตรวจเอกสาร เช็คสต็อก ตรวจล็อตใหม่
หน้ามันพังไม่ไหว
หน้าปังยังสวยอยู่
อะไรอ่ะ งานก็ทำด้วยกัน ทำไมหน้าปังอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่ไง นามิ COVER Blender CUSHION
คูชั่นเนื้อเนียนธรรมชาติ ปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ
ความทนความปังอ่ะ ฉันเห็นอยู่ แต่เรามันผิวคนละเบอร์กัน ฉันจะไปใช้ของเธอได้ยังไงแล้ว
ใช้ได้สิ
เพราะนามิเขามีนวัตกรรมใหม่รวมเม็ดแคปซูลขนาดเล็กของเมคอัพเบสทั้ง 5 สี ตัวเนื้อจะเปลี่ยนเป็นสีเบจกลมกลืนเข้ากับทุกเฉดได้อย่างธรรมชาติ
แต่ถ้ามันของดีขนาดนี้ราคามันก็ต้องแพงอะดิ
อันเนี้ยของถูกและดี แบงค์50ยังมีทอน
ผิวดีสวยคุ้มด้วยนามิ COVER Blender CUSHION
ผิวดีสวยคุ้ม